NISSAN ALMERA นะครับ แอร์เย็นบ้างไม่เย็นบ้าง ติดไฟแดงแอร์ไม่เย็นนะครับ เมื่อวานแอร์เย็นอยู่เลยนะครับขับขับมาแอร์ไม่เย็นอีกแล้ว เป็นที่อะไร หลายคนคิดว่า ชุดหน้าคลัตช์แน่เลย ชุดหน้าคลัตช์มันต้องพัง ต้องไปเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์ อย่าฝืนนะครับ อย่าฝืน พังกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อ้าว ชุดหน้าคลัตช์ไม่ได้พังเหรอช่างเจ แล้วมันเป็นที่อะไรทำไมแอร์มันไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็ทำการต่อเกจนะครับ ต่อเกจเพื่อจะทำการตรวจเช็คนะครับ ก่อนที่จะทำการ หาจุดที่มีปัญหานะครับ ก็ low pressure นะครับ ร้อยนะครับ high pressure ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสองร้อยแปดสิบ ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ค่าซ้ายขวาไม่สัมพันธ์กันเลยนะครับ นี่ลูกค้าขับรถมาจอดนะครับ แต่ไม่ทำงาน เดี๋ยวรอเย็นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอเย็นสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน อัลเมร่านะครับ อ่าเรามาตรวจเช็คกันก่อนนะครับ วันนี้ก็เปิดสักพัดลม สามขีดพอ ความเย็น จริงๆ ช่างเจแนะนำนะว่า ถ้าเป็นระบบ แอร์ Auto แบบเนี้ยนะครับ ดิจิตอลเนี่ย ปรับไปเลยครับ ยี่สิบสาม ปรับ ยี่สิบห้า บางทีขับรถ นะครับ แล้วน้ำกระเด็นโดนเซ็นเซอร์เนี่ย อุณหภูมิมันลดนะครับ มันจะไม่เย็น ปรับ ยี่สิบสาม เนี่ยเย็นอยู่ครับ เพราะว่าเวลาน้ำมันกระเด็นเนี่ย เคยนะครับ เคยทดสอบนะครับ มันจะจับว่าอุณหภูมิน้ำนั้นอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา ซึ่งมันจะทำให้รถเรานั้นไม่เย็นนะครับ แนะนำว่าถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยปรับ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้รถวิ่งมานะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ อยู่ๆแอร์ไม่เย็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตรวจเช็คกันก่อน ตามที่เห็นนะครับ เกจ High Pressure เกือบ สามร้อย นะครับ ไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ลูกค้ามาจอดยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย หาอยู่สามร้อยน่าจะ ร้อนนะครับ ร้อน ร้อนมากนะครับ มีอาการสตาร์ทเอื่อยนะครับ แบตใกล้ไปแล้วนะครับ อ่า สตาร์ทเครื่องนะครับ เสียงไม่เป็นมงคลเลย กิ๊ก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 นะครับ แต่คอมทำงาน แทงแทงแทงหยุดหมุนไปแล้วนะครับพัดลม High Pressure ตอนนี้ปาไป สี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะครับ อ่า ระบบเซ็นเซอร์สั่งตัดนะครับ กันท่อแอร์ระเบิดและคอมพังนะครับ หรือว่าเรียกว่าคอมล็อก เซ็นเซอร์สั่งตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทดสอบบ้านๆก่อนเลย โอเค พัดลมเคาะ พัดลมเคาะแล้ว อ่าไฮเริ่มลง นะครับ แต่เสียงคอมนั้นดังนะครับ ได้ยินชัดเจนเลยนะครับ เอส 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 อัดอัดเลยนะครับผม อ่า ใบโรเตอร์กับน้ำมันคอมเพรสเซอร์นั้น ถ้าจะไปกองในแผงแล้วนะครับ บางคนอาจจะแค่จับเปลี่ยน blower เอ้ยเปลี่ยนพัดลมหน้าเครื่องนะครับ เพราะว่าพัดลมเสีย แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ พัดลมต้องได้เปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับ เคสนี้นะครับ แล้วก็ต้องล้างแผงคอนเดนเซอร์ด้วยนะครับ เรียกว่า เดี๋ยวจะหายนะแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนครับ นี่นะครับ หลังจากแจ้งลูกค้าแล้วนะครับผม ลูกค้ายัง ไม่ซ่อมนะครับ อ่า แต่ก็ขอให้พัดลมหมุนให้แล้วนะครับ วันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อัดคลิปไว้นะครับว่า อ่า เรา ทำการตรวจเช็คแล้วนะ ก่อนตรวจเช็คนะครับ แล้วก็ทำการเคาะพัดลมให้นะครับ พัดลมหมุนแรงดัน กลับมาอยู่ในค่าปกตินะครับ แอร์มีความเย็นนะครับ ดูเกียร์ก็รู้นะครับ อ่า แอร์เย็นนะครับ ก็มีไอน้ำแล้ว นะครับ อ่า แต่ว่าลูกค้ายังไม่ทำการแก้ไขนะครับ เพราะว่า อ่า ด้วยเหตุผล ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่าคอมแอร์เริ่มมีเสียงนะครับ พัดลมบ่งบอกอาการแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ คงต้อง ส่งงานแบบนี้นะครับ อ่า cancel งานซ่อมนะครับผม